สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายชมนัส รัตนายีนัน วันนี้ผมจะมาเล่านิทานเรื่องลูกหมูสามตัวครับ มีลูกหมูสามตัว เป็นครอบครัวเดียวกันกำลังเล่นกันอยู่ อยู่มาวันหนึ่ง ลูกหมูได้ออกไปสร้างบ้านของตัวเอง
พิษร้ายไม่เคยเห็นแมวป่องพิษร้ายไหม จะมีพิษ
ลูกหมูตัวที่หนึ่ง สร้างบ้านด้วยฟาง พอสร้างเสร็จ ก็ไปเดินเล่น ลูกหมูตัวที่สอง สร้างบ้านด้วยไม้ พอสร้างเสร็จ ก็ออกไปเล่น ลูกหมูตัวที่สาม สร้างบ้านไว้อิฐ พอสร้างเสร็จแล้วก็ออกไปเล่น อยู่มาวันหนึ่ง ลูกหมูตัวที่หนึ่ง อยู่ในบ้าน หมาป่า มาเจอ ก๊อกก๊อกก๊อก เปิดประตูให้ข้าหน่อย ถ้าไม่เปิดข้าจะเผาให้บ้านพังเลยนะ บ้านลูกหมูตัวที่หนึ่งก็พัง
ไปบ้านที่
เจอลูกหมูตัวที่สอง ก๊อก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  เปิดประตูให้ข้าหน่อย
เขาบอกไม่ให้เข้า บอกไม่ให้เข้าไง
ถ้าไม่เปิดข้าจะเผาให้บ้านพังเลยนะ สองตัว ก็วิ่งไปหาลูกหมูตัวที่สาม
เอาบ้านเอาเพื่อน
ก๊อกก๊อกก๊อก เปิดประตูให้ข้าหน่อย
ไม่มีทางเลยอ่ะ
ถ้าไม่เปิดข้าจะเป่าให้บ้านพังเลยนะ แต่ไงก็ไม่พัง
วันนี้ฟังด้วย
หมาป่า จึงปีนเข้าไปในปล่องไฟ
แม่ครับแม่เคย
ก็ตกลงไปในปล่องไฟ แล้วก็ตาย นิทานนี้ก็จบลงแล้ว ครับ